ผมเป็นทาสเงินของเขา ตอนที่เจ็ด บททดสอบของพายุ ผมเดินตามผู้หญิงคนนั้นออกมาจากห้าง และขับรถตามไปจนถึงที่ที่หนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นขับรถมารับผู้ชายที่โรงแรม ผมกำมือแน่นเข้ากับพวงมาลัยรถ ไม่รู้ว่าทำไมเมื่อเจอเธอคนนี้ ผมถึงได้เจ็บแค้นนัก แต่อีกใจกลับยังจดจำทุกความรู้สึกที่ดีต่อกันได้อย่างชัดเจน เมื่อนึกได้ว่าผมทิ้งให้เจ้าเด็กนั่นรออยู่ที่ห้าง และผมคงจะอยู่ตามผู้หญิงคนนี้ต่อ ผมจึงสั่งให้ไอ้ปกรณ์ไปรับแทน ไปรับเด็กนั่นแทนกูทีนะ ผมเอ่ยขึ้นเมื่อปลายสายกดรับแล้ว อ้าว รับเด็ก เด็กที่ไหนวะ ที่ห้าง ร้านเสื้อผ้าร้านประจำที่มึงเคยไปนอนกับเจ้าของร้านมาก่อนน่ะ เออ ย้ำจังวะ แล้วทำไมถึงให้กูไปรับแทนล่ะครับคุณพายุครับ มึงไม่ว่างหรอ มาใช้เพื่อนเนี่ย กูยุ่งอยู่ ไว้จะเล่าให้ฟังทีหลัง แล้วก็จ่ายตังค์ให้กูด้วย เดี๋ยว จ่าย จ่ายเงินค่าอะไรวะ อย่าบอกนะว่าเปย์เด็กแล้ว มึงไม่มีเงินจ่ายเนี่ย จ่ายจ่ายไปก่อนเถอะ กูจะคืนให้มึงสองเท่า ได้ยินแบบนี้ก็น่าช่วยหน่อย ก็ได้ ตอนนี้กูกำลังผ่านห้างพอดี เดี๋ยวแวะไปรับ ไปส่งให้ถึงที่เลยครับเพื่อน ฟังที่ไอ้ปกรณ์บ่นเสร็จ ผมก็ตัดสายไป ไอ้นี่มักแซวผมกับเด็กนั่นทุกครั้งที่ผมพูดถึง มันคงจะหมั่นไส้ผมนัก เพราะตอนแรกปกรณ์เอาเด็กคนนั้นมาขายให้ผม แต่ผมกลับไม่ได้สนใจ แต่ตอนนี้เด็กคนนั้นกลับมาเสนอตัวให้ผมซื้อตัวเอาไว้ ด้วยเหตุจำเป็นที่ผมต้องรู้ให้ได้ว่าลูกคุณหนูแบบนั้นทำไมถึงได้ร้อนเงินนัก วาทีเดินเคว้งไปตามทางเข้าไปยังตึกคณะที่วาทีเรียน ในหัวเขาก็พลานหยุดคิดถึงเรื่องราวของเขากับคุณพายุไม่ได้ ผมเป็นอะไรก็ยังตอบไม่ได้เลย ผมรู้สึกเสียใจนิดหน่อยที่โดนปล่อยให้รอแบบนั้น และผมเองก็ไม่ได้ดีใจที่คุณพายุให้คุณปกรณ์มารับผม ผมผิดหวังหรือว่าเพราะอะไรนะ ผมเดินไปหาไทยที่ยืนรอผมอยู่หน้าตึก ทำไมไม่ให้เราไปรับที่หอล่ะ พอดีออกมาทำธุระน่ะ เลยมาเอง สะดวกกว่า ไม่ต้องรบกวนไทยด้วยไง ผมพูดแบบนั้น เพราะไม่อยากให้ไทยรู้ว่าเมื่อคืนผมไปที่ไหนมา หลังจากที่คุณปกรณ์มาส่ง ผมก็กลับขึ้นไปเปลี่ยนชุดเป็นนักศึกษา แล้วก็ออกมาที่มหาวิทยาลัย แล้วกินข้าวมาหรือยังเนี่ย หน้าตาดูไม่สดใสเอาเสียเลย เราเพลียนิดหน่อยน่ะ ขี้เกียจชะมัด ผมเอ่ยออกมาพร้อมกับขำเล็กน้อย ผมคงคิดมากจนเพื่อนสังเกตได้ซะละมั้ง เอาน่า เดี๋ยวก็ได้หยุดแล้วนี่ ปะ เราขึ้นเรียนกัน จวนจะได้เวลาละ ผมเดินขึ้นตึกเพื่อไปเรียน และในขณะที่เรียนอยู่ สมองของผมก็นึกถึงแต่คุณพายุ อยากรู้ว่าตอนเย็นคุณพายุจะพาไปไหน ทำอะไรที่ไหน และคำถามที่ว่าทำไมถึงโดนปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนั้น มันกลับกวนใจผมซะจนไม่มีสมาธิ ผมหยิบมือถือขึ้นมาดู ไม่ได้มีสายเรียกเข้า หรือข้อความจากคุณพายุเลย นี่ผมกำลังหวังอะไรอยู่ ว่า เสียงของพอดเอ่ยเรียกผมหลังจากเลิกเรียน ว่ายังไง ผมได้แค่ตอบแบบห้วนๆ เพราะผมยังไม่ลืมว่าพอดหลอกผมออกไปเจอพี่บอมในวันนั้น ขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหม พอดเอ่ยขึ้น ก่อนจะมองไปยังไทยที่ยืนอยู่ข้างๆ ได้สิ งั้นเราไปรอที่รถนะ ไทยพูดบอกผมก่อนจะเดินออกไปจากห้อง ผมยืนรอฟังสิ่งที่พอดพูดต่อจากนี้ เราขอโทษเรื่องวันนั้นนะ เราไม่รู้ว่าวาจะเกลียดพี่บอมขนาดนั้นน่ะ ผมปลายตามองในสิ่งที่พอดเอ่ยออกมา ก็จริงสินะ ผมรักผู้ชายคนนั้นมาก จนใครๆ ก็ไม่เคยคิดว่าผมกับเขาจะเลิกกันได้ง่ายขนาดนี้ เราไม่นึกว่าพอสจะโกหก แต่ก็ช่างมันเถอะ มันผ่านมาแล้วล่ะ พี่บอมรู้สึกผิดกับวามากนะ ผมส่ายหน้า มันสายไปแล้วล่ะพอด ไอ้นั่นมันฝากพอดให้มาคุยกับเราเหรอ ก็ไม่ใช่ทั้งหมด เราแค่อยากขอโทษที่เราหลอกวา งั้นก็คงไม่ใช่หน้าที่ของพอดหรอกที่ต้องมาพูดแทนเขา เราไปก่อนนะ ไทยรอเราอยู่นะ ผมไม่รอฟังอะไรจากพอดอีก ก่อนจะเดินออกมา ทิ้งให้พอดยืนอยู่คนเดียวแบบนั้น ผมเจ็บมากพอแล้วกับเรื่องคนคนนี้ และผมก็จะเดินหน้าต่อไปเพื่อลบทุกคำดูถูก ถึงแม้จะโดนคุณพายุ มองว่าผมชอบเงินมากกว่าสิ่งไหนก็ช่าง มันอาจจะจริงอย่างที่คุณพายุว่านั่นแหละ ผมก็เป็นแค่ทาสเงินของเขา ไอ้พอดมันมีอะไรกับวาน่ะ ดูซีเรียสกันทั้งคู่เลย เรื่องไร้สาระน่ะ แล้วนี่ไทยจะไปไหนต่อ ถ้ามีธุระไม่ต้องไปส่งเราก็ได้นะ วาพูดบอกแบบปัดปัดไป วากับไทยถึงจะเป็นเพื่อนสนิทกัน เรื่องความรัก วาทีก็ไม่อยากจะเปิดเผยให้อีกฝ่ายรับรู้สักเท่าไหร่ ตอนคบกับพี่บอม ก็รู้ว่าคบ ตอนเลิกก็รู้แค่ว่าเลิก วาไม่ค่อยจะเล่ารายละเอียดอะไรไปมากกว่านี้ ไม่มีหรอกธุระน่ะ ไปกินข้าวกัน เราเลี้ยงเอง ไทยชวนอีกฝ่าย เพราะเห็นว่าช่วงนี้วาดูเงียบๆไป และคงทำงานหนัก จึงไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเอง วาดูเวลาว่าตอนนี้สี่โมงเย็นแล้ว และวาก็ไม่ทราบเวลาที่แน่ชัดของเจ้านาย ว่าที่นัดตอนเย็นเขาควรเข้าไปพบพายุตอนไหนดี นี่ก็ยังไม่ค่ำ ไปกินข้าวกับไทยก็คงน่าจะทัน รถของไทยเคลื่อนมาจอดที่ศูนย์อาหารที่มหาวิทยาลัย ที่นี่เป็นที่โปรดของไทย เพราะว่าอาหารถูกและอร่อยมาก ไทยและวาทีจึงชอบมาหาอะไรทานกันอยู่บ่อยๆ วันนี้คนน้อยแฮะ ดีสิ จะได้กินเร็วๆ วันนั้นนะ ยืนรอนานมาก ไทยบ่นออกมา เมื่อนึกถึงเวลาเข้าแถวต่อคิวซื้ออาหาร ด้วยความรอไม่ไหว จึงต้องกลับไปหาอะไรกินข้างนอกมหาวิทยาลัยแทน ว่ากินอะไร เดี๋ยวเราซื้อให้ ไม่เป็นไร แยกกันซื้อก็ได้ ไทยไปก่อนเลย วาพูดบอกเพื่อน เพราะเห็นท่าว่าไทยคงจะหิวมากแล้ว งั้นวาไปซื้อน้ำรอเรานะ เดี๋ยวเรามา วาพยักหน้ารับ ก่อนจะได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น คุณพายุ สวัสดีครับ นายอยู่ไหน ตอนนี้ฉันอยู่ที่หน้าตึกคณะของนายแล้ว ผมไม่ว่าง กินข้าวกับเพื่อนอยู่ศูนย์อาหารครับ ฉันไปถึงต้องเจอนาย ยืนรอฉัน อย่าลืมว่าวันนี้นายต้องทำงานนะ เดี๋ยวสิครับ ผมกำลังกินข้าวกับเพื่อนอยู่นะฮะ เลือกเอา ระหว่างให้ฉันเดินเข้าไปลากตัวนายออกมา กับรอขึ้นรถอยู่ข้างหน้า นายจะเอาแบบไหน ให้ตายสิ แล้วคุณพายุรู้ได้ยังไง ว่าเขาเรียนเสร็จกี่โมง แถมยังมารอรับหน้าคณะอีก ไม่ได้มีการนัดล่วงหน้ากันเลยหรือไง แล้วนี่จะทิ้งไทยไว้ได้ยังไง ต้องโทรบอกไทยซะก่อน แต่ว่าผม ปลายสายตัดไปทันที ไม่รอฟังในสิ่งที่อีกคนจะพูด ไวทันความคิด วารีบกดโทรศัพท์ไปหาไทยแทบจะทันที เพราะเมื่อมองหาอีกคนก็เห็นเดินไปอยู่อีกฝั่งของศูนย์อาหารเสียแล้ว และจากคณะของเขามาที่ศูนย์อาหารก็ไม่ได้ไกลเลย ถ้าเทียบกับคุณพายุที่ขับรถด้วยความเร็วแสง คงออกไปรอไม่ทันแน่ๆ ไทยรับโทรศัพท์สิ วาทีกดต่อสายพร้อมกับรีบก้าวเท้าเร็วๆออกจากศูนย์อาหาร ร่างสูงของไทยเดินเข้ามายังโต๊ะที่เขาบอกให้วานั่งรอก่อนหน้านี้ ไทยนั่งรอเผื่อว่าวาทีจะไปซื้อข้าวอยู่ยังไม่กลับมา แต่นี่ก็นานจนผิดสังเกต หายไปไหนอีกแล้ว ไทยเอ่ยออกมา เมื่อเขาไม่เจออีกคน มองหาจนทั่วก็ไม่เจอ นึกได้แบบนั้น เขาจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และก็พบข้อความจากวาที เราขอโทษนะ พอดีเรามีงานด่วนน่ะ ไว้เราจะเลี้ยงข้าวเป็นการไถ่โทษ โดนทิ้งอีกแล้วสิเรา ไทยเอ่ยออกมายิ้มยิ้ม เมื่อเดินออกจากศูนย์อาหารได้ไม่นาน เขาก็เจอรถที่จำได้ดี ขับมาจอดอยู่ตรงหน้า มือเล็กเปิดประตูเข้าไปนั่ง ก็พบว่าพายุใส่สูทกับแว่นกันแดดสีชาอันโปรด เสื้อผ้าที่ฉันพาไปซื้อล่ะ พายุเอ่ยถามทันที เมื่ออีกคนขึ้นมาบนรถแล้ว อยู่ที่ห้องครับ วาตอบตามความจริง เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมพายุถึงได้พาไป แต่พายุไม่ได้เป็นคนซื้อให้สักหน่อย เป็นคุณปกรณ์ต่างหากที่จ่ายเงิน แล้วก็คุณพายุไม่ได้เป็นคนซื้อนี่ฮะ คุณปกรณ์ต่างหากที่จ่ายเงินให้ ฉันเป็นคนสั่งเอง มันจ่ายก็เหมือนฉันจ่าย นายมีปัญหางั้นหรอ ก็คุณทิ้ง อีกครั้งที่วาทีต้องกลืนคำพูดต่อจากนี้ลงคอไป นี่เขากำลังจะโวยวายใส่คุณพายุที่ทิ้งเขาไว้งั้นหรอ เปล่าครับ พายุปลายตามองอีกคนที่เงียบไปดื้อๆ ไม่นานพายุก็พาวาทีมาถึงหอพัก เดี๋ยวสิครับ นี่คุณจะไปไหน วารีบลงจากรถ เข้าไปขวางคนตัวสูงที่ลงจากรถแล้วเดินดุ่มๆเข้าไปในคอนโด โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าวาทีพักที่ห้องไหน ทำเป็นเหมือนรู้ดีไปงั้นแหละ ห้องนายไง เดินนำไปสิ พายุเอ่ยออกมาพร้อมกับถอดแว่นกันแดดนั่นออก รอผมข้างล่างก็ได้นะครับ ผมไปไม่นานหรอก จะให้พายุขึ้นห้องไม่ได้เด็ดขาด ทำหน้าอย่างขัดใจเมื่อโดนปรามไม่ให้ขึ้นห้องด้วย ห้องนายมีใครอยู่ด้วยหรือไง ทำไมฉันขึ้นไปไม่ได้ ก็ไม่ใช่ว่ามีใครหรอกนะ แต่มันแปลกๆ จู่ๆมาขอขึ้นห้องคนอื่นแบบนี้ วาทีคิด ก่อนจะขมวดคิ้วเข้าหากัน เปล่าครับ คิ้วหนาขมวดเลิกขึ้น สายตาคมมองไปยังคนตัวเล็กแบบดุๆ ว่าถ้าเปล่าก็รีบเดินนำเขาขึ้นห้องไปสิ ขายาวเดินก้าวตามคนตัวเล็กกว่า ร่างสูงกว่าตามองบริเวณโดยรอบคอนโดที่มองเผินๆก็ไม่ได้แตกต่างจากหอพักสักเท่าไหร่ เพียงแค่ที่นี่ดูเรียบๆ ไม่ได้หรูหรา หรือว่าเก่าทรุดโทรมอะไร หากแต่พายุสงสัยว่าลูกคุณหนูคงไม่อยากอยู่ในที่พักที่ดูไม่ค่อยมีระดับแบบนี้นัก ห้องผมก็เล็กนิดเดียว คุณหาที่นั่งตามสบายนะฮะ เชิญแขกที่ไม่ได้รับเชิญให้หาที่นั่งหย่อนก้นลงตามอัธยาศัย และวาทีก็หายลับเข้าไปในห้องนอน พายุไม่ได้นั่งพักหรือยืนอยู่เฉยๆ เมื่ออีกคนเข้าไปแต่งตัวอยู่ ร่างสูงก็เดินสำรวจไปทั่วห้อง สายตาคมเก็บทุกรายละเอียดที่อยู่ในห้องนี้ แม้แต่รองเท้าในห้องมีกี่คู่ ขนาดไซส์เท่าไหร่ ไซส์เท่ากันหรือเปล่า พายุจดจำมันเอาไว้ในหัวจนหมดแล้ว วาทีใส่เสื้อเชิ้ตสีครีมติดกระดุมเหลือแค่เม็ดสุดท้าย คนตัวเล็กเดินอย่างไม่ค่อยมั่นใจนัก กับสไตล์การแต่งตัวที่ดูแปลกไปกว่าทุกที เราจะไปไหนกันหรอครับ ที่ที่นายก็น่าจะคุ้นเคยดี พายุเดินเข้าไปใกล้ร่างบาง พร้อมกับยื่นมือดึงคนตัวเล็กเข้ามา ใบหน้าเล็กเกือบปะทะกับแผงอกแกร่งนั่น คุณพายุ น้ำเสียงเอ่ยแผ่วเบา เมื่อมือหนาเลื่อนขึ้นมาจับกระดุมเม็ดบนสุด พร้อมกับค่อยๆปลดมันออกทีละเม็ด ทีละเม็ด เผยให้เห็นแผงอกเนียนขาวเหมือนผิวเด็กนั่น กระดุมที่ถูกปลดทำให้แหวกลึกจนมองเห็นรอยช้ำที่พายุได้ทำเอาไว้ ที่ที่จะไป นายไม่ต้องแต่งเรียบร้อยขนาดนี้ก็ได้ เพราะนายก็ไม่ได้เรียบร้อยอะไร มุมปากหยักได้รูป ยกยิ้มขึ้นพร้อมกับเสียงหือในลำคอ สมองอันน้อยนิดของเด็กหนุ่มกำลังตั้งคำถามให้กับสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่กำลังจะประสบพบเจอในอีกไม่ช้า สมองก็พลันฉุดคิดไม่ได้ว่าพายุกำลังทำอะไรไม่ดีกับเขาอยู่หรือเปล่า อาจจะเป็นมาเฟีย เอาเขาไปขายต่อหรืออย่างไร ก็ยังหาคำตอบไม่ได้อยู่ดี แต่ในสถานการณ์แบบนี้คิดเป็นอย่างอื่นก็คงจะยาก พายุซื้อเสื้อผ้าแพงๆให้ใส่ก่อนจะออกไปด้วยกัน และที่ทำงานที่คุ้นเคยดี มันคือที่ไหนกันนะ บริเวณด้านหน้าของร้านบนชั้นสองของโรงแรมระดับห้าดาว ไม่สิ ยังน้อยไป สิบดาวเต็มสิบไปเลยแล้วกัน หรูหราใหญ่โตมาก รอบบริเวณประดับประดาไปด้วยเสาโรมันขนาดใหญ่ ลวดลายสีทองขลับขาวของต้นเสาและฝาผนัง ก็แอบแฝงด้วยสไตล์โมเดิร์นเข้าหน่อยๆ ตอนแรกก็นึกว่าจะจ้างเขามาเป็นเลขาในการประชุมหรืออะไร แต่พอขึ้นมาบนชั้นสองของโรงแรมเท่านั้น วาทีก็เริ่มรู้สึกสังหรณ์ใจเล็กน้อย เสียงเพลงดังก้องไปทั่ว ทุกย่างก้าวที่คนตัวเล็กเดินตามอีกคนเข้ามาในร้าน ไม่สิ มันเป็นบ่อนขนาดใหญ่มากต่างหาก คงเป็นสถานบันเทิงที่มีกิจกรรมการพนันเป็นหลัก ตอนลงจากรถก็รู้สึกสังหรณ์ใจชอบกล ในใจก็ภาวนาว่าอย่าโดนหลอกให้มาทำอะไรที่ไม่ดีเลย แต่สมองกับหัวใจต่างย้อนแย้งกันไปมา เพราะสมองคิดเอาไว้ว่าอาจจะโดนขายต่ออีกทอด แต่ใจก็ยังคงเชื่อว่าคุณพายุที่ดูใจร้ายก็คงไม่ได้ร้ายขนาดนั้น คนที่มองดูแล้วคงเป็นพนักงานต้อนรับ ยกมือไหว้ทักทายผู้เป็นเจ้านาย พร้อมกับมือที่เก็บกลับเข้าไปประสานกันไว้อย่างนอบน้อม รังสีมาเฟียแผ่ซ่านไปทั่วชวนให้ใจวิว ขายาวก้าวหยุดหน้าบาร์เหล้า แอลกอฮอล์หลากสีสันจากหลายประเทศ ถูกตั้งวางโชว์อยู่ด้านหลังของบาร์เทนเดอร์หนุ่มร่างโต คนตัวเล็กได้แต่มองสำรวจด้วยความอึดอัดใจ ไม่เคยเข้ามาในที่ที่ดูแพงและอันตรายเท่ากับที่นี่มาก่อน ที่เคยไปก็แค่ร้านผับบาร์เล็กๆ ย่านใจกลางกรุงเท่านั้น แขกที่นัดไว้มาถึงหรือยัง ตอนนี้กำลังเล่นอยู่ในห้องครับ ชายหนุ่มร่างใหญ่ สวมชุดสูทสีดำ พร้อมแว่นตาดำขลับทึบ เดินเข้ามารายงานเจ้านายถึงแขกคนสำคัญในวันนี้ ถ้าเรียกไม่ผิดคงเป็นบอดี้การ์ดหรือเปล่านะ สายตาคมตวัดมองอีกคนที่ยังยืนนิ่งงันไม่ก้าวเท้าตามเขามา มือหนารั้งข้อมือคนตัวเล็กฉุดเข้าหาตัว ยืนเหวออยู่แบบนั้นทำเหมือนไม่เคยเจอที่แบบนี้เลยนะ เปล่าครับ แค่แปลกใจนิดหน่อย ไม่ต้องลากผมหรอกครับ ผมเดินเองได้